และสำหรับพระอริยบุคคลนั้น ตัวตนความยึดมั่นโลกสมมุติท่านย่อมน้อยลงทุกที ใครผู้ใดเหล่าใดอาราธนาท่านทำสิ่งใด ท่านทำให้ด้วยพรหมวิหารธรรมและจาคะอย่างสูงสุด ยิ่งท่านอธิษฐานมาหลายภพชาติในแนวพระโพธิสัตว์มาก่อน แม้ชีวิตท่านก็ยอมสละได้ เกียรติคุณที่สั่งสมมาทั้งชีวิตท่านก็สละได้ ใครผู้ใดเหล่าใดมิเข้าใจ ซ้ำยังไปหยาบหยามหมิ่นแคลนท่าน บาปมหันต์จะเกิดแก่ตนหมู่ชนเหล่านั้น ให้ต้องตกอบายภูมิชั้นลึกสุด และยืดเวลาทรมานทรกรรม อยู่ในวัฏฏะสงสารนี้ต่อไปไม่สุดสิ้น และใครหรือเหล่าใดที่เชิญชวนหว่านล้อมท่านไปทำกิจผิดสิกขาบท ไม่สมควร นับแต่โลกวัชชะเป็นต้นไป เพื่อรับทรัพย์เงินทองตอบแทน นี่ก็บาปหนักไม่แพ้ผู้หยาบหยามท่านเช่นกัน ท่านผู้สัญญาสิ้นแล้ว แต่ท่านบริสุทธิ์ แม้กระทั่งจิตท่านก็แปรจากธาตุรู้ไปสู่เหนือทิพย์ทั้งปวงแล้ว ท่านจึงไม่มีสิ่งใดมารับรู้กระทบกระเทือนต่อโลกธรรมทั้งปวง ท่านส่งธาตุรูปขันธ์กายอยู่ด้วยพรหมวิหารและอิทธิบาทธรรม ด้วยบริสุทธิคุณแห่งโลกุตตระและมหากรุณาคุณอันประเสริฐ อันเกื้อกูลนิกรชนมาโดยตลอดยาวนาน ใครไปทำร้ายทำลายท่าน ทั้งโดยเจตนา ทั้งโดยรู้มิเท่าถึง ซึ่งควรจะรู้ให้เท่าถึง แต่จิตหยาบกระด้างมิยอมที่จะเรียนรู้ เขาผู้นั้นเหล่านั้นจะถูกลงทันมหาศาล นอกจากอบายภูมิอันจักประสบแน่แท้ณภพเบื้องหน้าแล้ว ชาตินี้ก็จักตกต่ำลงทันที ทำมาหากิน ทำคุณแก่ใครมิขึ้น วิปโยคโศกสันจากมาริดรอนในทุกห้วงอนูแห่งการดำเนินชีวิต บุญเก่าที่เคยค้ำ เทพที่คอยช่วย จักถอนจักถอยออก มิหนุนมิเสริมอีกต่อไป ประดุจว่าถูกอาถรรพ์สาป มีแต่จะต้องสำนึกผิดแล้วขอขมากรรมต่อท่านด้วยใจจริง ไร้ข้อแม้ทุกประการเท่านั้น จึงจักค่อยๆเจือจางจากโทษนั้นออกมาได้ และจากพ้นโทษนั้นสิ้นเชิง ได้ด้วยการปฏิบัติวิปัสสนามหาสติปัฏฐาน บรรลุล่วงเข้าเขตพระโสดาปัตติมรรคปัตติผลเท่านั้น เพราะบาปกรรมที่กระทำต่อพระอริยบุคคล ย่อมถ่ายถอนได้ด้วยเขตบุญแห่งอริยธรรม ที่เทียบเท่าท่าน หรือเหนือท่านขึ้นไปเท่านั้น นะลูกหลานเอ๋ย การสร้างกระแสบุญแก่ตนไปแต่ละขั้นดังต่อไปนี้ มีอานิสงส์ยิ่งล้ำ พระพุทธองค์ตรัสไว้ หลวงปู่ใหญ่อัญเชิญมาบอกกล่าวแก่ลูกหลานให้เข้าใจง่ายขึ้น กว่าการที่ลูกหลานจะอ่านเอาจากพระไตรปิฎกด้วยตนเอง และขอให้ลูกหลานจงเข้าใจเถิดนะว่า การบำเพ็ญบุญต้องทำทุกขั้นตอน จะละเว้นขั้นตอนใดมิได้เลย การที่พระพุทธองค์ตรัสว่าสิ่งใดมีอานิสงส์มากกว่าสิ่งใดนั้น มิได้หมายความว่าให้เรากระทำบำเพ็ญแต่ส่วนที่มีอานิสงส์มากกว่าเท่านั้น เพราะบุญส่วนยอดต้องอาศัยส่วนฐานเป็นที่ตั้ง บุญทั้งหลายจึงจะสถิตเสถียรมั่นคง จำเริญวัฒนาสถาพร ต่อไปนี้เป็นคำตรัสของพระพุทธองค์ ทาน ทานที่บุคคลถวายให้พระโสดาบันผู้เดียวบริโภค มีผลมากกว่ามหาทานที่เหล่ามหาเศรษฐีบริจาคไปทั่วทุกสารทิศ ความเลื่อมใส การที่บุคคลมีจิตเลื่อมใสถึงพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะสูงสุด มีผลมากกว่าทานที่บุคคลสร้างวิหารถวายสงฆ์อันเดินทางมาจากทุกสารทิศ ศีล การที่บุคคลมีจิตเลื่อมใสสมาทานสิกขาบท คืองดเว้นจากปาณาติบาตจนกระทั่งจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัย อันเป็นฐานะแห่งความประมาท มีผลมากกว่าการที่บุคคลมีจิตเลื่อมใสถึงพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะสูงสุด ภาวนาเบื้องต้น การที่บุคคลเจริญเมตตาจิตโดยที่สุด แม้เพียงชั่วเวลาสูดดมของหอม มีผลมากกว่าการที่บุคคลมีจิตเลื่อมใส สมาทานสิกขาบท เช่น งดเว้นจากปาณาติบาต ภาวนาที่ลึกซึ้ง การที่บุคคลเจริญอนิจจสัญญา แม้เพียงชั่วเวลาลัดนิ้วมือ มีผลมากกว่าการที่บุคคลเจริญเมตตาจิตโดยที่สุด แม้เพียงชั่วเวลาสูดดมของหอม การสร้างวาสนาบารมี ลูกหลานทั้งหลายเอ๋ย ความประทับใจ ความอิ่มอกอิ่มใจกับสิ่งดีงามอันใด นั่นคือการเริ่มต้นสร้างวาสนาบารมีกับสิ่งนั้น ดุจเดียวกับพระอรหันต์เอตทัคคะด้านต่างๆ ของพระสมณโคดมพุทธเจ้า ที่ท่านเคยประทับใจพระอรหันต์เอตทัคคะของพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆมาแล้วในภพชาติเก่า ก่อนที่ผ่านมาหลายภพชาติหลายกับหลายกัน เมื่อท่านประทับใจ ท่านจึงตั้งปณิธานที่จะเป็นดุจเดียวกับพระอรหันต์เอตทัคคะด้านนั้นๆ แล้วท่านก็ภาคเพียรปฏิบัติตน ตั้งปณิธานคงมั่น เสริมส่วนที่ขาด เติมส่วนที่บกพร่อง แห่งบุญญาและบารมีทั้งปวง สั่งสมวาสนาเช่นนั้นต่อเนื่องเรื่อยมาทุกภพชาติ ตราบจนกระทั่งบรรลุความสำเร็จเป็นพระอรหันต์เอตทัคคะ ในภพชาติที่ท่านเป็นพระสาวกแห่งพระสมณโคดมพุทธเจ้า ขอให้ลูกหลานทั้งหลายลองไปศึกษาประวัติในภพชาติก่อนเก่าของพระอรหันต์เอตทัคคะด้านต่างๆของพระสมณโคดมพุทธเจ้า ก็ย่อมจักเห็นจริงตามที่หลวงปู่ใหญ่กล่าวไว้ ผู้คนในสังคมสยามหรือสังคมไทยนับแต่โบราณกาลมาจนถึงยุคปัจจุบัน มีรากฐานอุปนิสัยแตกต่างจากสังคมภารตะชมพูทวีป ผู้คนในสังคมสยามยังขาดความเกื้อกูลกันในการสร้างสมวาสนาบารมี ยังเห็นความสำเร็จของผู้อื่นแล้ว อนุโมทนายินดีด้วยไม่เป็น หรือยินดีด้วยเพียงต่อหน้า แต่ลับหลังแอบนินทาว่าร้าย สังคมสยามจึงยังขาดรากฐานแห่งความเจริญงอกงาม อารยธรรมทั้งหลายในสังคมสยามก็เพียงแต่ได้รับมาจากแหล่งอารยธรรมต่างๆทั่วโลกมาผสมผสานกัน การที่จะมีรากฐานอารยธรรมของตนเองก็นับว่าน้อย หรือมีบ้างแต่ก็ไม่แข็งแกร่งเท่าที่ควร ลูกหลานทั้งหลายที่หวังความเจริญรุ่งเรือง ย่อมสามารถสร้างวาสนาได้ด้วยการรู้จักประทับใจ พอใจในความสำเร็จของผู้อื่น โดยปราศจากความอิจฉาริษยา มีความมุ่งคิดอยู่แต่ว่า เมื่อผู้อื่นเขาสำเร็จได้ ตัวเราก็สำเร็จได้เช่นเดียวกัน เขามีเหตุปัจจัยอะไรที่ก่อเกื้อให้บรรลุความสำเร็จนั้น เราจักสร้าง เราจักแสวงหาเหตุปัจจัยเช่นเดียวกับเขาบ้าง ปฏิบัติตนให้ได้ ประพฤติตนให้ดี ดุจเดียวกับเขาบ้าง หรือแม้ว่าผู้สำเร็จเหล่านั้นมิได้สำเร็จด้วยความถูกต้องชอบธรรมก็จริง เรามุทิตายินดีด้วยมิได้ก็จริง แต่เราต้องวางจิตเป็นอุเบกขา มิควรมีริษยาแกมโทสะ ซึ่งกิเลสชนิดนี้ เมื่อเริ่มต้นมีขึ้นมาแล้ว ก็ย่อมทำร้ายจิตใจตนเองก่อนอื่น ต่อมาจึงไปทำร้ายบุคคลและสังคมแวดล้อม ให้ด้อยประสิทธิภาพ ให้พัฒนาปรับปรุงมิได้ ให้ตกต่ำเสื่อมทรามลง ฉะนั้นแล้ว ลูกหลานทั้งหลายเอ๋ย ถ้าลูกหลานต้องการให้บังเกิดความเจริญรุ่งเรือง ทั้งแก่ตนและสังคมแล้วล่ะก็ การตั้งจิต การวางจิต การดำเนินจิต การประพฤติปฏิบัติทางกาย ทางวาจาให้ถูกต้อง นับเป็นสิ่งที่จำเป็นในการเรียนรู้ และฝึกปฏิบัติต่อเนื่อง ให้กลายเป็นอุปนิสัย ให้จำเริญงอกงามเป็นวาสนาบารมี เพื่อบรรลุไปสู่เป้าหมาย ความสำเร็จที่มุ่งมา่เถิด ณลูกหลานเอ๋ย